เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ และในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันพิเศษวันหนึ่งของพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ ก็คือวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของพวกเรานั่นเอง ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ส่วนตัวคลิปนะครับก็ยังคงลงปกตินะครับ จริงๆผมก็อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าตังค์ในกระเป๋าตังค์ของผมตอนนี้ก็เหลือแค่300เองครับผมซื้อตั๋วไปเที่ยวกรุงเทพก็ยังไม่พอเลยนะฮะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วก็ออกไปเที่ยว โอ้โหพูดผิดออกไปเที่ยวในวันสงกรานต์นะฮะก็อยากจะให้เล่นน้ำกันดีๆหน่อยนะครับ ถ้าเจอผู้หญิงหรือว่าใครเนี่ยน่ารักน่ารักสวยๆก็จะไปปะแป้งเขาหรือว่าจับนมไงก็ดูผัวเขานิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะโดนต่อยเขาให้ครับผม โอเคครับยังไงในวันนี้ก็ยังคงมีคลิปลงต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรือว่างๆก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ น่าจะเป็นช่วงดึกๆนะครับ ก็จะมีวันละ 1-2 คลิปนะครับผม ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ